อีทหาทำมาแล้วจ้า วันนี้จะพาไปทำบัตเตอร์เบียร์ตามรอย Harry Potter กัน วัตถุดิบก็มี หก อย่างเท่านั้น หาง่ายสุดๆ ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยจ้า และตามด้วยน้ำเปล่า จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายเลยนะ พอเดือดแล้วก็ปิดไฟจ้า จากนั้นก็ใส่เนยลงไป ตามด้วยวิปปิ้งครีม แล้วก็คนให้เนยละลายเข้ากันเลยนะ จากนั้นก็นำไปพักให้เย็นเลยจ้า ระหว่างรอก็มาตีวิปปิ้งกัน ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ตีเลยจ้า ตีให้ตั้งยอดเลยนะ แล้วก็ตักน้ำบัตเตอร์ลงแก้วเลย แล้วก็เทโซดาตามลงไปเลยค่ะ และตักวิปปิ้งครีมใส่ลงไปเลยนะ เสร็จแล้วทุกคน น่ากินมาก หอมเนยสุดๆ สาวกเมืองเวทมนต์ลองไปทำทานกันดูนะ